ท่านอ้นเสียใจนะครับล่าสุดนักข่าวชื่อดังอย่างคุณวาสนานานุ่วมนะครับเอาคลิปวิดีโอเรื่องราวที่ท่านอ้นเสียใจเนี่ยนะครับมานำเสนอเอาไว้อย่างน่าสนใจเนี่ยคุณผู้ชมครับไปดูในเพจได้นะฮะของคุณวาสนานานุ่วมนะครับคือมันเป็นเรื่องราวหลังจากที่ไปดูนิทรรศการ มาตรา112นะครับแล้วก็ไปพบกับอาจารย์ประวินคุณผู้ชมครับแล้วหลังจากนั้นเอาละมันก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งบวกแล้วก็ลบนะครับ
ผมมาเพราะว่าตามความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยคือรู้ดีกว่าไม่รู้นะครับ แต่ละคนเนี่ยก็มีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งมาจาก ประสบการณ์ของตัวเอง ไม่ว่าความใครจะมีความคิดยังไงเนี่ย เราจะฟังหรือไม่ฟัง เขาก็ยังมีความคิดนั้นอยู่ดี การที่เราไม่ฟังเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ความคิดเห็นของเขาหายไป นะเพราะฉะนั้นรู้ไว้ดีกว่าที่จะไม่รู้ จะเชื่อหรือว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เรื่องของส่วนตัว มาฟังไว้รับรู้ไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เรื่องมาตรา112นี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน มีความคิดเห็นกันทุกหลายหลายฝ่ายหลายด้าน ก็ไม่ใช่ว่าฝ่ายไหนจะผิดฝ่ายไหนจะถูก แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยขอให้ทุกฝ่ายฟังซึ่งกันและกัน มันต้องมีเหตุผล เรามีความคิดเห็นยังไง เราฟังของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย แล้วมาปรับความคิดของเราเอง
แต่หัวข้อที่คุณวัฒนาเอามานำเสนอเนี่ยบอกว่าท่านอ้นเสียใจเรื่องราวของท่านอ้น เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าท่านอ้นเนี่ย hurt เลยนะ ใช้คำนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับเสียใจคนไทยบางส่วนยังไม่เข้าใจผมสาเหตุที่ไปชมนิทรรศการมาตรา112ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านบอกว่าไปเนี่ยเพราะอยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าจะไปส่งเสริมสนับสนุนแค่จะได้รู้มุมมองของเขาได้พูดคุยรับฟังแลกเปลี่ยนมุมมองย้ำยกประโยคคำพูดนี้ออกมาเลยฮะอันนี้น่าสนใจมากถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะครับนั่นก็คือ we love them all we love them all นะครับแล้วท่านก็บอกนะฮะว่าอดขำไม่ได้คือด้านหนึ่งก็เสียใจนะเสียใจ hurt เลยคุณผู้ชมครับใช้คำนี้เลยนะแต่ก็อดขำไม่ได้ที่ถูกกล่าวหาว่าไปทำงานให้กับ CIA สหรัฐอเมริกามันเป็นเรื่องตลกแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับโดยคลิปกับภาพเนี่ยนะฮะคุณวัฒนาก็บอกว่าเป็นเครดิตจากสื่อ VOA ไทยนะครับแล้วก็ Facebook ของท่านอ้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวสารเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับท่านอ้นก็ออกมาชี้แจงตามที่นำเสนอให้ได้รับทราบครับ สุดยอดแหนมยุคลจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละเพียง150 บาทติดอันดับหนึ่งยอดส่งไปรษณีย์ของจังหวัดน่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นเป็นสินค้าชุมชนอันดับหนึ่งของยุคลไปเป็นที่เรียบร้อยรสชาติไม่ต้องพูดถึงกันนะครับถูกอกถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเป็นแหนมหมูจิ้นส้มนะครับคุณผู้ชมครับมีพริกขี้หนูสวนชิ้นละ2เม็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่10ชิ้นด้วยกันใน1แพ็ค150 บาทใช้หมูสดๆหนังหมูสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นสดสะอาดอร่อยมีคุณภาพขายต่อเนื่องมายาวนาน 3-4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ครองสถิติสินค้าของยุคลอันดับหนึ่งมายาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปสั่งซื้อใน inbox กล่องข้อความของทางเพจก็ได้นะครับคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหเนื้อหมูหนังหมูเนี่ยนะครับสีสัน สดใสไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับได้สนับสนุนยุคลได้สนับสนุนชุมชนสินค้าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซอฟต์พาวเวอร์รายได้สนับสนุนทีมข่าวนะครับเป็นสื่อปากเสียงของชาวบ้านต่อไปซึ่งผมย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าผมไม่รับเงินบริจาคนะครับเพราะผมเกรงใจผมมีหลักการคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมทำงานหาเงินใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับแค่มาดูผมเนี่ยก็สุดยอดขอบพระคุณอย่างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองกับทีมงานนะเราก็มีเกียรติและก็ศักดิ์ศรีเพียงพอนะครับที่จะ ขายสินค้า ขายสินค้าเพราะว่าเราปากแบบนี้นะครับตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้เนี่ย โฆษณาเข้าเนี่ยยากมากนะครับหรือเข้าเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะมันต้องตรงกับจิตวิญญาณแล้วก็อุดมการณ์ด้วยนะครับเพราะนั้นแหนมยุคลผมกล้าการันตีเลยนะครับมันจะอร่อยมันจะเป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของอำเภอปัวจังหวัดน่านอย่างแน่นอนนะครับที่เราก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะทำให้มันเป็นสินค้าขึ้นชื่อของระดับประเทศเลยนะครับนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราอะคุณผู้ชมครับแหนมอะครับแหนมอะครับแหนมเนี่ยภูมิปัญญาบรรพบุรุษเลยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากสดใหม่เสมอนะครับทำจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเข้ามาบางครั้งอาจจะต้องรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะชุดละแค่เพียง150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ทันทีครับ